ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนขุ้นตัวเล็กแต่อันตราย ตอนที่หลวงปู่แหวนท่านไปอยู่ในถ้ำที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนใหม่ๆ มีแมลงชนิดหนึ่งตัวเล็กๆปีกลายตัวสีเหลืองมารบกวนกัดท่านอยู่เสมอ แมลงชนิดนี้กัดตรงไหนก็เป็นช้ำเลือดและกลายเป็นแผล กว่าแผลจะหายบางทีตั้งสามสะเก็ด หมายความว่าพอแผลแห้งก็มีสะเก็ดเป็นแผ่นแข็งปิดแผลอยู่ เมื่อสะเก็ดหลุดออกไปก็เห็นแผลเป็นเนื้อแดงอยู่อีก แล้วก็ค่อยๆแห้งกลายเป็นสะเก็ดปิดแผลอยู่อีก เป็นเช่นนี้ถึงสามครั้งแผลจึงจะหาย วันหนึ่งเมื่อชาวบ้านขึ้นมาถวายอาหาร พวกเขาถามหลวงปู่ว่า ท่านอยู่ที่นี่ขุ้นไม่กัดหรือ หลวงปู่บอกเขาว่า มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆกัดแล้วเป็นแผล ตัวอย่างนั้นเขาเรียกกันว่าอะไร ชาวบ้านบอกว่า ตัวนั่นแหละที่เขาเรียกว่าขุ้น หลวงปู่ถามเขาว่า จะป้องกันไม่ให้มันกัดได้อย่างไร เขาบอกว่า วิธีป้องกันให้ก่อไฟสุมไฟให้มีควันอยู่เสมอ เมื่อมันได้กลิ่นควันไฟแล้วมันจะหนีไม่มาอีก หลวงปู่ทำตามคำแนะนำของชาวบ้านก็ได้ผล อันตรายจากตัวขุ้นก็ไม่มีอีกเลย การบำเพ็ญภาวนาจึงทำได้ดี ไม่มีแมลงอันตรายมารบกวน หลวงปู่พูดถึงขุ้นว่า ตัวขุ้นนี้ร้ายมาก คนที่แพ้พิษมันเมื่อถูกกัดแล้วจะเกิดเป็นแผลผุพอง ถึงแม้จะหายแล้วก็ยังมีแผลเป็นอยู่ ถ้าถูกกัดมากๆ จะเห็นแผลเป็นลายอยู่ตามตัวตามแขน ตอนกลับไปเชียงใหม่กับท่านพระครู เมื่อออกพรรษานั้นแล้วพระผู้ใหญ่ในแม่ฮ่องสอน คือท่านพระครูอริยมงคล ซึ่งมีเชื้อสายเป็นไทยใหญ่ ได้มาชวนหลวงปู่แหวนให้ไปเชียงใหม่ด้วย ท่านพระครูกับหลวงปู่แหวนมีความสนิทสนมกันพอสมควร ท่านเรียกหลวงปู่แหวนว่าครูน้อย ส่วนหลวงปู่ก็เรียกท่านพระครูว่าสาหลง ท่านพระครูอริยมงคลได้รับใบบอกจากเชียงใหม่ว่าให้ไปเชียงใหม่เพื่อต้อนรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะเสด็จขึ้นไปประพาสเชียงใหม่ หลวงปู่เล่าว่าท่านยังไม่อยากจะลงไปเชียงใหม่ในตอนนั้น ครั้งแรกได้ตอบบ่ายเบี่ยงไป บอกว่าท่านกำลังเป็นไข้หวัดเดินทางไปด้วยไม่ได้ แต่ท่านพระครูไม่ยอม รบเร้าให้ไปด้วยให้ได้ หลวงปู่จึงจำยอมร่วมเดินทางไปด้วย ท่านพระครูหลวงปู่และคณะออกเดินทางจากแม่ฮ่องสอนเดินลัดป่าข้ามเขามายังอำเภอปาย หยุดพักเอากำลังที่ปายสามวัน แล้วออกเดินทางต่อไปอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเดินทางเข้าตัวจังหวัดเชียงใหม่ จากอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาถึงตัวจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาเดินเท้าสี่วัน เมื่อท่านพระครูอริยมงคลทำกิจธุระในเชียงใหม่เสร็จ ก็มาชวนให้หลวงปู่แหวนร่วมเดินทางกลับไปแม่ฮ่องสอนด้วยกันอีก หลวงปู่ยังไม่อยากจะกลับไป ขณะที่คิดหาทางบ่ายเบี่ยงอยู่นั้น บังเอิญไข้หวัดที่ท่านเป็นมาจากแม่ฮ่องสอนยังไม่หาย กลับมีอาการมากขึ้นและไอมากขึ้น เมื่อท่านพระครูมาชวน ท่านจึงตอบปฏิเสธ ขอหยุดพักรักษาอาการไข้ที่เชียงใหม่ก่อน ท่านพระครูหรือท่านสาหลงจึงต้องกลับไปพร้อมคณะของท่าน โดยไม่มีหลวงปู่แหวนไปด้วย ส่วนหลวงปู่แหวน ท่านก็ยังคงพำนักอยู่ที่เชียงใหม่ต่อไป และตั้งแต่นั้นมาท่านไม่ได้กลับไปที่แม่ฮ่องสอนอีกเลย